ซึ่งซึ่งผมเป็นผู้เชี่ยวชาญต่างๆซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เป็นเอกสารอะไรบ้างคะ
ครับคือวันนี้ผมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วผมได้ติดต่อจากภาคประชาชนมา ในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลข้อสงสัยซึ่งทางภาคประชาชนเองเนี่ยจะมีตัวแทนนะครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ผมในฐานะที่เคยเป็นพยานในคดีนี้เพื่อที่จะนำส่ง พยานหลักฐานให้ทางอัยการได้พิจารณา
ค่ะ
นะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของไทม์ไลน์
อืม
ที่ตอนแรกเรือเนี่ยวิ่งวิ่งผ่านไปแล้วในช่วงนั้นน้องตกไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีไทม์ไลน์ที่วิ่งกลับมาเพื่อจะมาค้นหาร่าง
อืม
แล้วมันจะมีวินาทีหนึ่งที่เรือมันแฉลบไปนิดนึง
อืม
นะครับอาจจะเกิดการชนน้องหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เรือก็กลับเข้าวิถีเดิมตรงนี้มันเป็นไทม์ไลน์ที่ที่เราก็สงสัยเหมือนกันว่ามันใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
ในการที่เรือวกกลับมาเราอาจจะชนน้องเพราะมันมีภาพเหตุการณ์ที่เรือแฉลบไปนิดนึง
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ภาคประชาชนก็เกิดความสงสัย
อืม อืม
ก็เลยนำภาพนี้มาให้ผมนะครับแล้วก็ช่วยนำส่งให้อัยการได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หลักๆก็จะเป็นไทม์ไลน์ตัวนี้แล้วก็ยังมีปลีกย่อยอีกหลายๆอย่างตรงนี้ผมคงนำเสนอไม่ทันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชน
ค่ะ
สงสัยนะครับแล้วก็อยากจะ
อืม
พิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง
อืม
ทั้งผู้เชี่ยวชาญของภาคประชาชนเองเขาก็มี วิเคราะห์มาแล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็เลยประสานมาที่ผมให้ผมนำส่ง
อ๋อ
แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ อีกมากมายในนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งผมเองก็ก็คงจะต้องอธิบายไม่หมดในตอนนี้
ค่ะเห็นว่าเที่ยวที่แล้วที่นำไอเอกสารมายื่นหลักฐานมายื่นให้ทางทางทางท่านอัยการ
นะครับ ครับครับ ครับผม
ท่านรับเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับพอดีผมสอบถามเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่ารับเรียบร้อยแล้ว นะครับและส่วนนี้ก็จะเป็นภาคประชาชนผนวกกับของผมด้วย
อืม ค่ะ
นะครับก็มาเพิ่มเติม
อืม
เพื่อจะเป็นแนวทางในในทางสืบสวนสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านอัยการก็อาจจะได้ศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยและไม่ได้กดดันทางอัยการหรือว่าพนักงานสอบสวนอะไรนะครับแต่ว่าภาคประชาชนต้องการนะครับผมก็เลยให้ความช่วยเหลือในการยื่นเอกสารในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ในฐานะที่ทนายเป็นส่วนหนึ่งในพยานของคดี
ครับ
ทางอัยการมีเรียกสอบเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ตอนตอนนี้ยังครับยังยังนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าฉบับนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสได้พูดคุยท่านก็คงอาจจะมีการติดต่อมาอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบคงไม่ก้าวล่วงท่านนะครับแต่ก็เรามีเอกสารทุกอย่างชี้แจงไปแล้วในตอนนี้นะครับ
อืม
พี่กฤษณะรู้เอ่อคิดมีความคิดเห็นยังไงครับที่เมื่อวานนี้อัยการมีความคิดเห็นให้เพิ่มข้อหากับเอ่อกติกและจ๊อบครับ
ครับ คือตรงนี้ผมต้องขออนุญาตไม่แสดงความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะไปก้าวล่วงในในดุลพินิจของท่านละ
ครับ
ก็ ก็ก็คือดีใจเหมือนกันนะครับที่มีการสอบเพิ่มแต่จะมีประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าตรงนี้เราก็ไม่ทราบ
ครับ
นะครับแต่ก็หลายๆท่านก็ติดตามกันอยู่ผมเองก็เอาใจช่วยท่านอยู่เหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตไม่ไม่แสดงความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับ
ไม่ไม่